สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินสู้ผู้สุคนนะครับเด้อนะครับที่รับชมทางช่องนันเพชรลำเพลินนะครับ ตอนนี้เราก็ฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วนะครับก็ทีมงาน หมอลำเพชรลำเพลินก็ได้นะครับ เริ่มเฮ็ด งานนะครับทำงานทำหน้าที่ตัวเองนะครับ ผมแผนกคอนวอยเพิ่นก็ได้ตั้งเวทีนะครับ เป็นการ เตรียมสถานที่นะครับมื้อแลงนะครับผม ตอนนี้เวลาก็สิบเอ็ดโมงกว่านะครับผมก็เวทีก็ได้หลายเติบนะครับผมติดตั้ง เวทีต่างๆนะครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ
รออยู่ของเพิ่นไปปล่อยไฟ เออนั่นเรากำลังขึ้นไล่แล้วเป็นเฮา
ว่าทันไหลครับอ่ะไหลอัดคลิปก่อนแม่น
เอาคลิปบ่อ๋อ มามามาไอ้ก้อนนี้ไหลผ่านไปนี่โอ้โล่งอกเลยนี่ เนาะ เดี๋ยวมาซื้อนี่กันเลยกัน
ได้ ได้ก็หายได้ก็หาย
มาพี่น้องรุ่นกันนะคุณ นี่กันไปเอาคนห้างออก ลมพัดไปเรื่อยไปตกข้างอื่น
นี่จอ แอล อี ดี นะครับก็ขึ้นแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือ เตรียมความพร้อมได้เร็วแรงนะครับ รถลำโพงก็ได้ เอาออกนะครับ ได้ติดตั้งแล้ว ลำโพงฝั่งพุ่นก็ติดตั้งแล้วนะครับ ผมติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับเหลือฝั่งนี้กำลังยกออกนะครับ ก็ทุกอย่างนะครับใกล้สิเสร็จแล้วนะครับ เหลือคานไฟ และคานสลิงแล้วก็จอ แอล อี ดี เล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับ งานแบบนี้เป็นงาน ไปตึงบ่เนาะบัดนี้ รถก่อน พ่อรถบัสจอดหันเลยบ่ครับ
น่าจะใช่มั้ง บัตร จังไดก็บ่รู้กันเดี๋ยวทำทางเพิ่นยัง
มันต้องจอดเป็นแนวจังซี่แล้วผมว่า
บ่รู้คือกัน
เดี๋ยวจะค่อยจะค่อยจัดไป
ให้อันนี้ได้ที่ก่อน
แม่นครับ
โอเคกลาง
ตากใกล้สิแล้วแล้วครับไฟ
มื้อแลงก็ขออย่าให้มีฝนก็แล้วกันนะครับ
ใกล้สิแล้วแล้ว เสียงขึ้น <coughs> ร้องไฟสีกะ ขึ้นขั้นสลิงแล้วก็ขั้นไฟหน้าโอเคแล้ว ขั้น ขั้นสลิงนะครับ ฝนบ่ตกน้ำบ่อ้ายตกอยู่ครับแต่ว่าหยุดแล้วหยุดแล้วก็ ไลฟ์สด Facebook ครับ เดี๋ยวจะไลฟ์ YouTube ทดสอบระบบก่อน เอาพี่น้องกันหาที่ท่านผมจะไปไลฟ์ YouTube ครับเอา เห็นว่า ครับ เอาพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อน ถ้ามีคิวตรงไหนบอกด้วยนะคะมันใกล้บางบัวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะคอยแจ้งพี่น้องก็ติดตาม Facebook ผมไว้นะครับ ได้ที่กับบางบัวเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้องที่บ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเด้อนะครับผมก็ ฝากนำแหน่นะครับผมทักไปที่แฟนเพจได้เลยนะครับ
บางบัวเลย บรรยากาศจะนอนครับ
เลยพี่น้องผู้ใดที่สะดวกมานะครับก็ที่ตลาดบางวัวนะครับ
ฝนหยุดแล้วครับฝนหยุดแล้ว ครับผม
บางปะกงนะครับ มาเด้อนะครับผมมื้อแลง มาจวดนำกันนะครับพี่น้อง จวดพันคุณพัน
กทมฝนทั้งวันนะครับก็ชอบแม่นครับ
ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศซื่อๆนะครับผมผมก็คิดคำเว้าบ่ออก
เป็นแบบนี้มันเป็นยังไง อย่าเฮ็ดบาปอย่าเฮ็ดบาปคิดกันเท่าไรพี่น้องครับกระตากแต่อยู่สำนักงานครับสำนักงานครับ เป็นสีรถมีคนสวัสดีครับ เสียงแรกแต่ไฟยังไฟดับโอ้แม่นครับไฟมีปัญหาครับขึ้นนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมด้วยครับเด้อนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ
ด้วยนะครับ